สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานระบบคลังเวลาโรตารีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะมีผู้ให้บริการและผู้รับบริการค่ะ อันดับแรกให้ผู้รับบริการเข้าไปที่ไอคอนของคลังเวลาโรตารีค่ะ ที่เราเคยเพิ่มไว้ที่หน้าจอ กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วจะเข้าสู่ระบบเองอัตโนมัตินะคะ เมื่อเข้ามาแล้วให้เราคลิกไปที่ค้นหาผู้ให้บริการค่ะ เสร็จแล้วเลือกประเภทบริการค่ะ เลือกบริการย่อยค่ะ กดวันที่ที่ต้องการทำกิจกรรม กดบริการข้ามสาขาหากต้องการบริการข้ามสาขา และกดค้นหาค่ะ เสร็จแล้วจะขึ้นหน้าผลลัพธ์ของการค้นหานะคะ หากเราต้องการที่จะดูรายละเอียดของคู่ทำกิจกรรมของเรา ให้เราคลิกเข้าไปที่ชื่อของผู้ทำกิจกรรมได้เลยค่ะ เราจะเจอรายละเอียดเจอเบอร์โทรต่างๆค่ะ หลังจากนั้นหากเราต้องการส่งคำเชิญ ให้เราโทรไปแจ้งทางผู้ให้บริการ หรือผู้รับบริการทราบก่อนว่าเราต้องการทำกิจกรรมร่วมกันกับเขา หากเขาตกลง ให้เรากดส่งคำเชิญได้เลยค่ะ เมื่อเรากดส่งคำเชิญแล้ว ให้เรามากรอกรายละเอียดในหน้านี้อีกครั้ง ให้เรากรอกวันที่ เวลา ระบุสถานที่ทำกิจกรรมร่วมกันหรือสถานที่นัดหมาย กรอกเบอร์โทรของผู้ส่งคำเชิญอีกครั้ง และกดส่งคำเชิญเลยค่ะ ต่อมาสำหรับผู้ให้บริการ ให้เข้าไปที่ไอคอนของคลังเวลาโรตารีที่หน้าจอหลักนะคะ เมื่อกดเข้าไปที่ไอคอนแล้ว จะเข้าสู่ระบบโดยอัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปที่รายการคำเชิญค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเจอรายการคำเชิญของเรา ให้เราคลิกไปที่รายการคำเชิญ หากเราไม่สะดวกร่วมทำกิจกรรม ให้เรากดปุ่มปฏิเสธค่ะ หรือถ้าเราต้องการร่วมทำกิจกรรม ให้เรากดยอมรับค่ะ กดตกลงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นให้รอเวลาที่ทำการนัดหมาย เมื่อถึงเวลาผู้ให้บริการและผู้รับบริการจะมาเจอกันยังจุดนัดหมาย ให้ทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ เข้าไปที่ไอคอนคลังเวลาโรตารีที่หน้าจอหลักของทั้งคู่ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปที่ไอคอนแล้ว ให้ทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ กดเข้าไปที่ชำระบัญชีสำหรับผู้รับบริการ ให้กดไปที่ผู้รับบริการ และกดเลือกบริการค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยให้กดถัดไป เมื่อกดแล้วผู้รับบริการจะได้รับรหัส 4 หลัก ให้ผู้ให้บริการกรอกรหัส กรอกรหัสเสร็จแล้วให้กดถัดไป หลังจากนั้นระบบจะแสดงว่าเริ่มทำกิจกรรมแล้วค่ะ ทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการจะร่วมกันทำกิจกรรมตามเวลาที่ตกลงกันไว้ หากต้องการตรวจสอบเวลา ให้กดไปที่ตรวจสอบเวลาค่ะ หลังจากนั้นระบบจะแสดงเวลาที่ใช้ทำกิจกรรมไปแล้วค่ะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้กดจบการบริการ ทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการจะให้คะแนนความพึงพอใจ ซึ่งกันและกันค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ ผู้ให้บริการจะได้รับรหัส 4 หลักจากผู้รับบริการ กรอกรหัสเสร็จแล้วให้กดถัดไปค่ะ และระบบจะแสดงรายการที่ได้ทำกิจกรรมมา หลังจากนั้น กดเมนูหลัก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากผู้ให้บริการและผู้รับบริการทำกิจกรรมร่วมกันแต่ไม่ได้กดเริ่มกิจกรรม เราจะใช้การโอนเวลาให้กันแทนค่ะ ให้ผู้รับบริการเข้าไปที่ชำระบัญชีค่ะ เสร็จแล้วกดโอนเวลา กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของผู้รับเวลา และใส่จำนวนเวลาที่จะโอนให้ ใส่รหัสเพื่อยืนยันอีกครั้ง เสร็จแล้วให้กดยืนยันค่ะ เพียงแค่นี้เราก็โอนเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การค้นหาผู้รับบริการก็ทำเช่นเดียวกันกับการค้นหาผู้ให้บริการค่ะ สำหรับใครสนใจที่จะแลกเปลี่ยนเวลากัน อย่าลืมมาสมัครสมาชิกคลังเวลาโรตารีกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ